สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับคนดูทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกมสวีทโบนันซ่าเนาะมากับทุน 900 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าทุน 900 บาทของเราจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ แต่ว่าจะมาซื้อฟรีเกมนะคะ มาซื้อฟรีเกม 600 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือเปล่า เข้ามาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเหมือนกันนะคะถ้าใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันเนาะคอมเมนต์และติดตามกันไว้ได้นะคะ โอเค ช็อตนี้มา แอปเปิลมาค่ะโอ้ยตัวคูณโอ้ยตัวคูณโอ้คูณ100ค่ะทุกคน ฟรีเกม600 บาทช็อตนี้ได้คูณ100แถมได้ฟรีเกมบวกเพิ่มแตกในแตกไปอีกค่ะทุกคนค่ะโอ้ยังไม่หยุด 2,700 อุ้ย 4,560 บาทค่ะทุกคน คูณ100มานะคูณ100มานะเมื่อกี้นะ แล้วอีก7รอบหมุนค่ะบวกเพิ่มอีก5รอบด้วยนะคะ โอ้ย กำไรมาแล้วนะคะฟรีเกม600 บาทของเราวันนี้คุ้มแบบคุ้มมากฟรีเดียวจบเลยนะคะ ทุน900 บาทกำไรเน้นๆเลย อีก3รอบหมุนสุดท้ายค่ะทุกคน เป็นไง อ้าว ฟรีเกมเดียวจบเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุน 900 บาทนะคะ กำไรมาบวกๆแล้วก็อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ถือว่าเราได้กำไร 4,000 และทุนเรามา 900 บาทเนาะ ยอดรวมของเรามาที่ 5,000 บาทโดยประมาณนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยก็แล้วกันนะ bet น้อย bet หนักทุนน้อยทุนเยอะ เดี๋ยวมาติดตามกัน เดี๋ยวมาเล่นให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ จะรอดหรือจะร่วงก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยก็แล้วกัน วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า